ค่ะช่องคะนึงนิดบายสุรินค่ะ วันนี้เราจะมาอาบน้ำให้ลูกหมา
น้องเอลซ่ามาแล้ว
ให้หมา ให้หมากัน ดูดิ เขาจะไม่ร้องไม่อือไม่อือ
มามา
เขาจะชอบอาบน้ำ
มามา มา
อย่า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 
นี่ไอรินอย่าบังแม่ลูก
โอเค
ถังเงินอาบน้ำเหรอลูก โอ้เย็นสบายชื่นใจเลย ถังเงินดูดิ ไอตัวนี้รอครับ ไอตัวนี้รอ ไอตัวนี้มันกลัวน้ำ <laughs> ตัวนี้รออาบน้ำอาบอย่างนี้เลย เขากำลังท้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนน้องเขาออกลูกกัน ออกเป็นลูกหมาตัวเล็กๆ น่าจะอีกไม่นาน
เอาถู
อันนี้
อืม
ทำเดี๋ยวไม่ได้
โอ้ยถังเงินค่ะ
ว้าวจะเบอร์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 
น่ะ เด็กคนนี้เขาก็อยากจะมาอาบน้ำอาบน้ำด้วยนะคะ โอ้ถังเงินค่ะอันนี้ก็เป็นหมาน้อยตัวหนึ่งไม่ร้อง
นี่ก็อีก
โอ้ย
อะไรหนีเหรอ
เช็ดตูดหน่อย เช็ดตูดถังเงินหน่อย เขาชอบอาบน้ำไม่ร้อง ถังเงินชอบอาบน้ำเหรอล
ไหนไหนูค่ะ
ก โอ้ยเอ้ยเอ้ยพ่ออาบน้ำให้กันลูก
ใหญ่
เหม็น
ใหญ่
อาบน้ำให้กัน
มาดูตาใจซ่า
ดูเอลซ่ามันกลัว <laughs> มีไอ้ตัวนี้แหละที่กลัวน้ำเนี่ย
หลังหน้า
โดนพี่เขาแกล้ง เอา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 โดนพี่เขาแกล้งแล้ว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 ไป ตัวนี้ไปแล้วหนึ่งตัว ท้องกำลังใหญ่
จับมันไว้
มา เอลซ่ามา
ตัวจับมันไว้ตัวจับมันไว้ ตัวจับมันไว้เอลซ่ามานั้น
ไอ้ตัวนี้มันกลัวหมา ไอ้นี่มันกลัวน้ำ
ดูตัวมันเก่ง
ไม่กลัวหรอก
จับให้
จับช่วยกันลูก
มันอาบประจำไอเซลซ่าน่ะ มันดื้อ
ก็ปิดปีเตอร์
นี่ หัวมันเลย
อาบน้ำให้หมากันนะเด็กๆ นี่
เอาบีบใส่เลย
อาบีบใส่ฟอง อ่า
โอ้ยมันอาบนานนะเหนียวบีบเลยบีบเยอะ
นู่น เร็วเร็วถังเงินไปสลัดตัวแล้ว ถังเงินไปสลัดตัวแล้วนุ่นนุ่นนุ่นไอ้ตัวนี้ไปสลัดตัวแล้วเนอะเนอะเนอะ <laughs> ไอ้นี่มันกลัว เอลซ่าอาบดีๆลูกเอาฟองใส่ให้น้องอีก
มาล้างฟัน
จะได้เหม็นหายเหม็นข้าว
ๆอืม
มันชอบ
แรงๆ
สามลุมหนึ่งนะครับตัวนี้สามลุมหนึ่งนะครับ
เอาไม้พ่อหน่อย พยายามไม่หน่อยอืมเย็นนะเนี่ยสูตรเย็น
สามลุมหนึ่ง
โหอ๋อดูฟองสีน้ำตาล
สูตรเย็นนะเอซ่า
มันคลิกเป็นเกือกดินมา เกือกโคลนมา
มันเหนียวไงมันขัดอะไรมันมา
เฮ้ย
ดูดู
เออขัดมันอะขัดเนี่ยขัดลงหนังมันเลยหนังหนาหมามันหนังหนา
ดูฟองดูฟอง
ดูขาสั่น เอ้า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 เสียงร้องอืมอืม
ล้างหน้าด้วย
โอ้ยตัวใหญ่
เดี๋ยวไปถ่ายหน้าเอลซ่ากัน คนถ่ายก็ขาเพลง เอลซ่า
นี่อ้าวทำไม
มาดูหน้าหน่อยดิลูก โอ้ฟองสบู่เต็มหน้าเลย ว้ายฟองสบู่เต็มหน้าเอลซ่าเลย
ไหนอะดูหน่อย
ฟองสบู่เต็มหน้าเลย ไม่ร้องไม่ร้องของอาบน้ำจนชินแล้ว
เฮ้ย
อันนี้ก็ไปถูพ่อเป็นหมาแล้ว
ถูอะไรพ่อล่ะลูก เออ
ไอรีน ไม่เอาลูก
เดี๋ยวพ่อหนูมาปังหนูอยู่นั่น
เอลซ่ากำลังสบายเลย ใช่ไหมเอลซ่าชอบมากเลย อาบน้ำอ่ะ
เอาน้ำมา
ฉีดไปเปิดน้ำมา เอาสายน้ำมาให้น้อง เร็ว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 เอลซ่า
อ่า
ล้างเอง
โดนแล้วครับ เอลซ่าโดนอาบน้ำแล้วครับ เอาขาออกให้น้องสิ เอาโดนแม่นะ แม่มันจะโดนพ่อนะลูก
ตัวพ่อด้วย
เอา
อาบน้ำ
อาบน้ำให้หมาลูก
ไม่ได้
ก็เจอพ่อมันที่ไหนนะ
มันก็คิดว่าพ่อเป็นหมาแล้วอาบน้ำให้หมา เอาเร็วๆอ๋อข้างหน้าน้องหน้าน้อง
นี่ฉีดหัวมันฉีดหัวก่อนเออฉีดหัวก่อนล้างหัวให้มันก่อนหัวสกปรกเอาล้างหัวให้มันก่อนลูก
โอ้เอลซ่าสบายใหญ่เลย เอลซ่าไม่ร้องงอแงเลยว้ายสลัดใหญ่แล้ว
อืมฉีดมา
พอแล้ว น้องหายใจไม่ออก เออ
ตรงนี้ยังมีฟองอยู่
ด้วยฟันเหลืองเลยว่าไม่ได้อาบน้ำนาน
ใช่
อืม เอลซ่า เอลซ่าชอบไหมลูก
เอ๊ะ
โอ้เอลซ่าชอบ
ดูค่ะ
ไอรีนมันแกล้งพ่อ แล้วแล้วหมาสองตัวก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ
เอามาเอามา
เด็กๆ น้องเขาจะไม่งอแงนะคะ เอาเอาเอาไอรีนไม่อยากอาบน้ำอ้าวบ๊ายบายไอรีนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนฝากกดติดตาม
บายบา ย งาม กดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ
ไอ้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.